ข้อที่ 6 พี่ยูบอกแล้ว writing ดูที่ไหน ดูที่ choice มี was becoming had become becomes แล้วก็ became พวกนี้คืออะไรคะ นี่ไง นี่คือ verb แท้หมดเลยปะ verb verb ช่องหนึ่ง verb ช่องสองเป็นอะไรคะ Past simple เป็น present simple was ing พี่บอกอะไรไม่ควรตอบเลยใช่ไหม อันนี้คือเรียกว่า past continuous เป็นอดีตที่เป็นบอกการกระทำว่าตอนณเวลานั้นในอดีตกำลังกระทำสิ่งจริงนี้ อันนี้ไม่ควรตอบ had นะคะ เป็นบอกถึงความเป็น perfect ค่ะ perfect โครงสร้างของเขาคือ have has หรือ had ให้บอกเป็น past นะ perfect แต่ถ้าเป็น have has คือ present perfect ถ้าเป็น perfect โทษทีค่ะ พี่สะกดผิดเนาะ perfect คือบอกถึงการกินเวลา วิธีการทำแปลว่าดูจาก choice ปุ๊บรู้แล้วว่าอันเนี้ยทดสอบ verb ย้ำนะ ดูความต่างเมื่อกี้ เห็นอะไร เห็น pronoun ทดสอบ pronoun เห็น punctuation ย้ำนะ เห็น punctuation ทดสอบเรื่อง structure นะ อันนี้เห็นอะไร เห็น verb ค่ะ เห็น verb ทดสอบเรื่องการใช้ verb เนี่ย subject verb agreement พี่ยุใส่หัวข้อเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาทำข้อที่ 6 นะ subject verb มีทั้งหมด 3 root เมื่อกี้ที่พี่ยุบอก 3 case 3 root 1 คือเรื่อง number 2 คือเรื่อง tense 3 คือเรื่องของ verb form มันใช่ verb form ไหมใน choice มันมี to บวก verb มี verb ing หรือเปล่า ไม่มี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ verb form 2 คือมันมีความต่างเป็น was กับ were ไหม ใช่ไหม ถ้ามันเป็น root ของการถามเรื่องแบบnumber เนี่ย มันจะต้องมี are กับ is ที่ต่างกัน เป็น was กับ were ที่ต่างกัน มันไม่มี เพราะฉะนั้นเขาถามเรื่องอะไรที่มันต่างกันคือเรื่อง tense ค่ะ ใช่ปะเป็นเรื่อง tense พอมันเป็น subject verb ในรูปของ tense เนี่ย เพราะ verb ทั้ง 4 ตัว tense มันไม่ซ้ำกันเลย เราดูที่ time frame และ verb ตัวอื่นๆ ดูที่ time frame และ verb ตัวอื่นๆ ดูนะ time frame although ขึ้นต้นอย่างไรก็ตาม any blah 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 comma อ้าวเจอ comma ขึ้นต้นว่าเหมือน although หรือเหมือน if เนี่ยอย่างไรก็ตาม ขึ้นต้นว่าอย่างไรก็ตามนี่ใช่ประโยคปะไม่ใช่ นี่คือ sub แล้ว ส่วนขยายช่างมันไม่สนใจนะคะ she subject นะคะพี่บอกอะไรที่ดู time frame ก็คือตัว keyword ที่บอกมันเป็น present past หรือเป็นอะไร และดู verb ตัวอื่นนี่ไง move คืออะไรคะ move คือ verb ช่องสองปะหล่อนย้ายไปที่ New World ในปี 1630 และใน 1651 1651 1630 บอกอะไรเอ่ย มันคือ time frame time frame คือบอกช่วงเวลา มันคืออดีต เพราะฉะนั้นตัวไหนเป็นอดีตคะ มี D dog อย่างเดียว คือ C cat เนี่ยไม่ใช่แน่ๆ เพราะอันนี้เป็น present พี่ยุ้ย was ก็เป็นอดีตไหมคะ พี่ยุ้ยคะ had ก็เป็นอดีตนะ ใช่ค่ะ แต่เราจะเรียกว่า tense consistency มาแล้ว tense consistency คำว่า tense consistency คือความมั่นคงของ tense ค่ะ ความมั่นคง เป็นการจับประเด็น ความมั่นคงคืออะไร ในหนึ่งประโยค สมมติพี่ยุ้ยเล่าเรื่องเนี่ย เดี๋ยวก็ใช้ past tense เดี๋ยวก็ใช้ future เดี๋ยวก็ใช้ present tense ไม่ได้ นี่ผิดหลัก grammar คำว่า tense consistency คือเธอประโยคข้างๆ เธอเป็นโครงสร้างประโยคแบบไหนนะ ยิ่งโดยเฉพาะในหนึ่ง full stop เดียวกัน ควรที่จะเป็นโครงสร้างเดียวกัน คืออะไรคะ คือเป็น past tense เหมือนกัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นเป็น past tense และเป็น past tense โครงสร้างเดียวกันก็คือเป็นแบบpast simple อันนี้จึงควรเป็น past simple เช่นเดียวกัน มันไม่ควรจะเป็น ing มันไม่ควรจะเป็น perfect โอเค คำถามคือ เอ้า พี่ยุ้ย ตรงนี้เป็น was born เลย ไอ้เจ้า was born ตรงนี้ย้ำนะ ในเมื่อพี่ยุ้ยบอก tense consistency นะคะ was born ตรงนี้เป็น passive ค่ะ passive แบบเป็น past tense ค่ะ เราเกิดเองได้ไหม เราเกิดเองไม่ได้ แม่เป็นคนคลอดเราปรุดออกมา เพราะฉะนั้นเราถูกทำให้เกิด แอนนี่ถูกทำให้เกิดในอังกฤษ และหล่อนก็ย้ายมา หล่อนย้ายเอง หล่อนโตแล้ว หล่อนเป็นมนุษย์ หล่อนย้ายเองได้ โอเคนะคะ อ่ะ เคลียร์นะ เห็นปะพอเราจับใจความได้จริงๆอ่ะ พวกนี้มันมี pattern หมดเลย ไม่ได้ยากนะคะ